Bicycle Trip การเดินทางครั้งนี้เริ่มเวลาห้าโมงครึ่ง เริ่มจากฟังบีบจากเจ้าของ นี่คือโปสเตอร์วิจิตรเจ้าพระยาที่จะไป ปั่นเลาะริมคลอง อากาศเย็นๆ ถึงไม่ใช่รถยนต์ก็ติดไฟแดงได้ ถ่ายรูปกลุ่มอยู่ก็เห็นว่าวิวสวย และเราก็มาถึงสิ่งที่ถ่ายไว้ที่แยกผ่านฟ้า ที่นี่ที่ไหนไม่รู้ ปั่นตามพี่เขาไป อยู่ๆก็มาโผล่สะพานพระปกเกล้า แสงสีทองอลาม ไฟ และเราก็ถึงสวนลอยฟ้า ชมวิวกันสักหน่อย นั่นสะพานพุทธวัดประยูร ส่วนนี่คู่หูของผม ไปกันต่อ เข็นลงบันได เดินทางมาต่อกันที่วัดทองธรรมชาติวรวิหาร ที่วัดแห่งนี้จะมีลุงโคแวนอยู่ หรือลุงโก้ผู้ก่อตั้งริเริ่มโคแวนแคสเซิล แล้วก็มีนี่ด้วย น้องแมว เริ่มปั่นกันต่อ